ภาพแสดงเครื่องแต่งกายสมัยอยุธยา พ.ศ. 1893 ถึง พ.ศ. 2310 นายประภัส โยธาประเสริฐ ผู้เขียนเลียนแบบ อยุธยาเป็นราชธานีมีระยะยาวนานที่สุดของชาวไทยถึง 417 ปี ระยะเริ่มแรกของกรุงศรีอยุธยาอยู่ในปลายพุทธศตวรรษที่ 19 เป็นดินแดนที่เคยรับอารยธรรมอันเจริญรุ่งเรืองล่วงมาแล้วหลายยุคด้วยกัน ความปะปนในด้านอารยธรรมต่างๆย่อมปรากฏอยู่เป็นอันมากแต่ในขณะที่กรุงศรีอยุธยาได้เจริญขึ้นนั้นชั้นแรกทีเดียวต้องมีอารยธรรมลพบุรีสอดแทรกอยู่เป็นส่วนใหญ่แล้วต่อมาก็ได้รับอารยธรรมของไทยฝ่ายเหนืออีกคืออารยธรรมของชาวสุโขทัยตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 21 ลงมา 1. สตรีไว้ผมยาวเกล้ามวยบนศีรษะสวมเสื้อบางผ่าอกคอรูปสามเหลี่ยมแขนสั้นคลิบขอบสาบเสื้อชายเสื้อปรกเอวย้วยรับกับสะโพกสวมกำไลแขนเป็นปลอกนุ่งผ้าโจงกระเบนยาวครึ่งแข้ง 2. ส่วนชาวบ้านผมไว้ยาวประบ่าหวีแสกกลางไม่สวมเสื้อห่มผ้าสบายเฉียงปิดอกนุ่งผ้าเชิงใต้สะดือยาวครึ่งแข้งจีบหน้านางชักชายพกยาวตกลงมาตรงกลาง 3. แบบผมบางแบบเกล้าขึ้นไปแล้วคาดกลางปล่อยให้ปลายบานออกหรือไว้ผมหวีแสกกลางไปรวมกันเป็นพุ่มตรงด้านหลังใส่สร้อยสังวาลแต่มีผ้าคล้องไหล่ปิดอกทั้งสองข้างนุ่งผ้าเชิงยาวครึ่งแข้งจีบหน้าชักชายพกยาวลงมาตรงกลางช่วงขา การดำเนินชีวิตไว้ผมยาวเกล้ามวยไม่สวมเสื้อแต่ห่มผ้าแบบตะเบงมานโดยนุ่งผ้าโจงกระเบนเพื่อสะดวกแก่การทำงานบางครั้งก็อยากรั้งเหนือเข่า 4. มีบางพวกนุ่งผ้าเชิงยาวครึ่งแข้งจีบหน้านางและไว้ผมยาวประบ่าตอนบนหวีแสกกลางเป็นรูปปีกนกห่มผ้าสบายเฉียงนุ่งผ้าเชิงจีบหน้านางยาวครึ่งแข้ง 5. สำหรับผู้ชายชาวอยุธยานี้ส่วนผมไว้ผมสั้นหวีแสกกลางดุดผมรองทรงสวมเสื้อแขนสั้นเป็นเสื้อรัดรูปยาวปรกบั้นเอวผ่าอกคอสามเหลี่ยมมีลายเกล็ดประดับขอบสาบเสื้อและขอบแขนสวมกำไลเป็นปลอกนุ่งผ้าโจงกระเบนสั้นเหนือเข่าทับสนับเพลายาวครึ่งแข้ง 6. ส่วนศิลปินทำทรงผมหวีแสกกลาง ทรงปีกนก โกนด้านข้างโดยรอบ สวมเสื้อคอกลมแขนสั้น ปล่อยชายทับกางเกงขายาวครึ่งแข้ง คล้ายสนับเพลา ผ้าคาดพุง ปล่อยชาย 7. ผู้ชายชาวพื้นบ้าน ไว้ผมหวี มีผ้าคาดศีรษะ ปล่อยผมปรกหน้าผาก สวมเสื้อแขนสั้น คอกลม นุ่งผ้าโจงกระเบน หยักรั้งเหนือเข่า ทับชายเสื้อ